สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก มอบรางวัลแก่เยาวชนค่ะ ที่ได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอศาสตร์พระราชากับการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และก็การประกวดบทความสร้างแรงบันดาลใจในการป้องกันยาเสพติด ภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดพิธีมอบรางวัลการประกวด สอง กิจกรรมค่ะ คือการประกวดคลิปวิดีโอศาสตร์พระราชากับการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงาน และก็เผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งได้ดำเนินโครงการระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับผลการตัดสินการประกวดนะคะ ปรากฏว่ามีผู้ได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ ในระดับมัธยมศึกษารางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมคดีพระพิรุณเบี้ยวน้ำจากโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาค่ะ รางรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ทีมน้ำสร้างชีวิตจากวิทยาลัยเทคโนโลยีหาดใหญ่อำนวยวิทย์จังหวัดสงขลาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมฝายมีชีวิตจากโรงเรียนทุ่งว่าวรวิทย์จังหวัดสตูล ขณะที่รางวัลชมเชยนะคะก็มีสามรางวัลนะคะ ก็ได้แก่โรงเรียนดารุณมาอาเรฟมุฟนิธิจากจังหวัดสตูลค่ะ แล้วก็จากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยจากจังหวัดพัทลุง และก็ยังมีรางวัล Popular Vote นะคะ ได้แก่โรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาจากจังหวัดปัตตานีค่ะ ขณะที่ระดับอุดมศึกษานะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม เพราะเราคือคนที่ใช้น้ำจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและอันดับสองได้แก่ทีมหลุมขนมครก และก็ทีมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งทั้งสองทีมก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสงขลาค่ะและรางวัลชมเชย สาม รางวัลนะคะ ก็ได้แก่ทีมพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ช่วยภัยแล้ง และก็ทีมเริ่มด้วยสองมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกัน ส่วนอีกหนึ่งรางวัลค่ะ เป็นทีมศาสตร์พระราชากับการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังค่ะ รางวัล Popular Vote หนึ่งรางวัลก็คือทีมพรจากพ่อจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจังหวัดยะลานอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมอบรางวัลการประกวดบทความสร้างแรงบันดาลใจในการป้องกันยาเสพติดภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งดำเนินการมาระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมา โดยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนสทิงพระวิทยาจังหวัดสงขลาและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์จังหวัดสงขลาค่ะ